จากอุทยานนะฮะเราก็ขับรถมาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ มาที่สถานีทวนสัญญาณนะ ดอยสันยาวนะ ก็จะเป็นจุดเริ่มเดินของเรานะ เดินลงจากลังกาน้อยนะก็ตอนนี้ก็จะเลาะตามไหล่เขาไป นะครับ ข้างๆก็ ลงไปก็หนุ่มตีนเขาเลยก้าวระวัง เดินมาสักสิบนาทีนะมองย้อนหลังกลับไปนะ ยอดลังกาน้อยอยู่ข้างหลังนู่นลิบๆ
ถ้าถ้าพี่มียาหมองทาทาทาเดี๋ยวนี้หาย
เมื่อกี้เนี่ยเราไต่ลงมาทางนี้เลยครับ
อ๋อ
ติ๊ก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 ลงมาเลย
ยาหมองมันแก้ได้นะครับ เดี๋ยวไปซื้อที่ร้านร้านค้าก็ได้ครับ ขายขายครับ
เดินลงจากลังกาน้อยแล้วก็ เดินตามไหล่เขาแล้วก็ ไม่ได้ชันมากนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีลง ชันบางช่วงข้างหน้าเดี๋ยวจะมีลงชันอีกใช่ไหมพี่ อ๋อยังมีลงชันอีก แต่ช่วงนี้เดินทำเวลาได้อยู่
แต่ก็ง่ายครับ
ช่วงนี้ก็กำลังเดินลัดเลาะไหล่เขา รถอาจจะติดนิดนึง อ่าตอนนี้ก็กำลังเดินลงนะครับ เห็นพี่คนนำทางบอกก็เดินลงก็ใกล้ถึงแล้วครับหมู่บ้านอยู่ข้างหน้านะครับอ่ะเห็นหมู่บ้านไกลๆน่ะ ใช่หมู่บ้านหน้าไหมพี่
ครับครับเป็นร้านค้าครับ
อ๋อนั่นแหละครับหมู่บ้านที่เราจะลงไปอยู่ข้างหน้านั่นเอง